คนเราก็มีโอกาสเสียหลักได้ด้วยกันทั้งนั้น เสียหลักได้ ก็ตั้งหลักได้ ล้มได้ ก็ต้องลุกให้ได้ ถ้าล้ม100 ครั้งได้ ก็ต้องลุก100 ครั้งให้ได้เหมือนกัน มีโอกาสเสียหลักได้ด้วยกันทั้งนั้น เวลาพอเราใช้ชีวิตไป ก็จะเริ่มเก่งขึ้น กับการได้มีภูมิคุ้มกัน ในปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเข้ามา ถ้าหากว่าปัญหาเหล่านั้น เรามองว่าเป็นปัญหาโดยที่ไม่ได้ใช้ปัญญา ฝึกเพื่อแก้ปัญหา ปัญหาก็ยังคงเป็นปัญหา ล้มก็ยังไม่เคยลุกได้ด้วยตัวเองสักที แต่ถ้าชีวิตเจอปัญหา แล้วใช้ปัญญาประกอบ ก็จะทำให้ปัญหานั้นกลายเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดปัญญาในครั้งต่อๆไป ก็จะเริ่มเก่งขึ้น มีทักษะ มีภูมิคุ้มกันมากขึ้น เราทุกคนไม่รู้หรอกว่าเส้นทางเดินข้างหน้าในชีวิต จะต้องเจออะไรกันอีกสักกี่มากน้อย แต่ทุกอย่างก็ล้วนแต่เป็นบทเรียนทั้งนั้น และที่สำคัญ ล้วนแต่จะต้องเสียค่าเทอม จากการเจ็บเนื้อ เจ็บตัว เจ็บใจ เสียทรัพย์ เสียเพื่อน เสียความรู้สึก ล้วนเป็นค่าเทอมที่จะต้องจ่าย แต่สุดท้ายก็ได้วิชาดีๆ มาฝึกให้ตัวเองมีทักษะในการที่จะใช้ชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิม แน่นอน ชีวิตเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ล้มบ้าง ไม่เซบ้าง วันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน ว่าใครจะเซกันสักกี่ครั้ง แต่ก็ต้องขอบใจนะ ที่มีเพื่อนบางคน ที่คอยมาให้ซบในตอนที่เซ และเรายังไม่ล้ม ต้องขอขอบใจในหลายๆ ครั้งที่เรามองย้อนกลับไป ยังมีเพื่อนบางคนยืนอยู่จุดเดิมหันไปเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้น ทุกครั้ง การที่เราได้มีเพื่อนดี มีพี่มีน้องดี ก็เท่ากับว่าจะบอกว่าบุญเก่าของเราดีเสียทั้งหมดก็คงไม่ได้ แต่คงเป็นเพราะว่าวันนี้เราได้สร้างมิตรดีในปัจจุบันนี้ของเราด้วย แล้วก็ประกอบกันด้วย กับการที่เราได้สร้างเหตุในอดีตดี จึงมีปัจจัยให้เกิดขึ้นมา และได้เจอคนดีๆ ที่ติดสอยห้อยตาม ศีลเสมอกัน ยังไงเสีย ก็ยังคงจะต้องได้เจอกัน และยังคงได้อุปถัมภ์กัน วันนี้ถ้าทะเลาะกับใคร ก็อย่าตัดบัวจนไม่เหลือใย ครั้งหนึ่งก็เคยรักกัน ครั้งหนึ่งก็เมตตาต่อกัน ขอให้เราทุกท่านได้หมั่นพิจารณาธรรมกันเถิด ธรรมะนี่แหละ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังในการเดินไปอย่างผู้มีปัญญา ขอให้ชีวิตเจริญในธรรมด้วยกันทุกๆท่าน